ตัวอย่างที่ สี่จุดสามจุดสอง นะคะ เรายังคงเปลี่ยนจากจุดในระบบพิกัดฉากนะคะ ให้เป็นพิกัดทรงกลม จุดที่กำหนดคือระบบพิกัดฉากใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า x คือ สอง นะคะ y คือ สอง z เท่ากับ สอง square root หก rho นะคะ เท่ากับ square root รากที่ สอง ของ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองนะคะ เราแทนค่า x y z ลงไปนะคะนะคะ ก็คือได้ ยี่สิบสี่บวกแปดใช่ไหมคะ square root ของ สามสิบสอง นะคะ ก็คือได้ สี่ square root สอง ตัวนี้คือค่า rho นะคะ ถัดมาค่านะคะครูทราบ tan theta เนี่ยนะคะ คือ y ส่วน x y เป็น สอง x เป็น สอง tan theta ได้ หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้น theta นะคะ ก็คือ พายส่วนสี่ cos phi เนี่ยนะคะ คือ z ส่วน rho นะคะ z ที่โจทย์กำหนดคือ สอง square root หก ค่า rho คือ สี่ square root สอง ส่วน สอง นะคะ ค่า cos อะไรให้เป็นที่ได้ square root สามส่วนสองนะคะ เพราะฉะนั้น square root สามส่วนสอง ก็คือได้มุม phi เนี่ยนะคะ เป็น พายส่วนหก หรือว่า สามสิบ องศานะคะ หลังจากที่ครูหาได้ทุกค่าแล้ว ครูก็สรุปคำตอบได้ว่าจุด rho theta phi เนี่ยนะคะ ในระบบพิกัดทรงกลมก็คือจุดค่า rho เป็น สี่ square root สองนะคะ เซตาเป็นพายส่วนสี่นะคะ แล้ว phi คือพายส่วนหกนะคะ